ไปดูเรื่องของคปภ.กันบ้างค่ะเขาบอกเห็นชอบพรบใหม่ไม่มีแถบเฮโลแกรมค่ะซึ่งคปภ.นะคะเห็นชอบกรมธรรม์ประกันภัยพรบรูปแบบใหม่ค่ะไม่มีแถบโฮโลแกรมตรวจสอบความคุ้มครองหลังซื้อได้ทันทีค่ะพร้อมเชิญชวนทำประกันภัยนะคะพรบรถจักรยานยนต์ระยะยาว สามถึงห้า ปีค่ะมีส่วนลดเบี้ยประกันค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยค่ะได้ออกคำสั่งนายทะเบียนนะคะเรื่องหลักเกณฑ์การให้ความเห็นชอบแบบแล้วก็ข้อความกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองค่ะผู้ประสบภัยจากรถนะคะที่ไม่มีแถบโฮโลแกรมซึ่งมีผลบังคับใช้ค่ะตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นตารางกรมธรรม์ประกันภัยพรบรูปแบบใหม่ค่ะแล้วก็ให้บริษัทประกันภัยนะคะที่มีความพร้อมเนี่ยในการนำส่งข้อมูลการรับประกันภัยค่ะพรบแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้เอาประกันภัยนะคะสามารถตรวจสอบความคุ้มครองตามกรมธรรม์ประกันภัยพรบที่ไม่มีแถบโฮโลแกรมค่ะหลังจากซื้อเนี่ยได้ทันทีตามช่องทางการตรวจสอบของกรมธรรม์ประกันภัยค่ะที่ระบุไว้ในบริเวณส่วนท้ายของหน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อให้ประชาชนนะคะมั่นใจค่ะว่ากรมธรรม์ประกันภัยพรบที่ออกโดยบริษัทเป็นฉบับจริงค่ะ
นอกจากนี้นะครับทางสำนักงานคปภ.ยังเชิญชวนประชาชนทำประกันภัยพรบรถจักรยานยนต์ระยะยาวที่ให้ความคุ้มครองระยะยาวนะครับขึ้นจากหนึ่งปีเป็นสามปีสี่ปีหรือห้าปีพร้อมได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยพรบในทุกขนาด ซี ซี โดยเบี้ยประกันภัยแบบสามปีนะครับจะได้รับส่วนลดส่วนลดห้าสิบบาทแบบสี่ปีเนี่ยรับส่วนลดเจ็ดสิบห้าบาทและแบบห้าปีเนี่ยรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทไม่ต้องต่ออายุรายปีลดปัญหาประกันภัยหรือว่าพรบขาดอายุหรือขาดต่ออายุ หากต้องการสอบถามรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศหรือว่าสายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหกหรือติดต่อสำนักงานคปภ.ภาคสาม ขอนแก่นหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ สี่ สอง แปด ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์แปด ครับ
ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะคะทางเลือกใหม่เลยปกติเนี่ยพรบเนี่ยก็เราก็จะต่อทุกหนึ่งปีใช่ไหมคะพี่ตุ้ยอันนี้ก็ให้
ครับ เรียกต่ออายุ
ยืดยืดอายุออก สามถึงห้า ปี
ใช่ครับ
จะได้ไม่ต้องเดี๋ยวลืมต่อ
อ่าเดี๋ยวเกิดปัญหาอุ้ย ปัญหาพรบหมดอายุแล้วเกิดอุบัติเหตุอ่าอันนี้คือต่อทีเลยสามปีห้าปีไปเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ